เซนส์ดีคือหน้าร้านค้าออนไลน์ของ บริษัท Protime Business จำกัดนะครับ ที่เน้นขายสินค้าผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับระบบอะคูสติก กันเสียงซับเสียง แล้วก็รวมไปถึงเครื่องมือวัดเสียงและระบบเสียง ซึ่งเราทำในแบบลักษณะ บี ทู ซี นะครับ จะไม่ใช่ บี ทู บี ก็จะเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้ง่ายขึ้นนะครับ เช่น บ้านเรือน ร้านค้า retail home office หรือสำนักงานต่างๆนะครับที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับเสียง ปัญหาเรื่องเสียงดังเสียงรบกวนพวกนี้นะครับก็เป็นปัญหาที่เราเข้าไปช่วยแก้นะครับ ช่วงหลังก็จะมีเรื่องของเวลาทำ video conference ก็จะเสียงก้องแล้วก็เสียงสะท้อนเยอะทำให้ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ ก็เราก็เข้าไปช่วยแก้ปัญหาในการซับเสียงนะครับ วัสดุซับเสียงเนี่ยจริงๆแล้วมีอยู่ด้วยกันหลักๆมีอยู่ สาม ประเภทนะครับ ซึ่งจะแบ่งเป็น สาม category ใหญ่ๆนะครับ คือ porous material หรือว่าวัสดุที่เป็นรูพรุน แล้วก็อย่างที่ สอง คือเป็น resonator หรือว่าภาษาที่คนอาจจะคุ้นหูกันอาจจะเรียกว่า bass trap แล้วก็นอกจากนั้นยังมี membrane absorber หรือว่าเป็นผนังแข็ง หลักๆที่เราใช้อยู่ทั่วไปในตลาดเนี่ย โดยมากจะเป็น porous material ซึ่งก็คือพวกฉนวนใยแก้ว ฉนวนใยหิน ฉนวนใยโพลีเอสเตอร์ ใยเฟลต์ต่างๆนะครับ ซึ่งแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีการดูดซับเสียงหรือว่าการกันเสียงเนี่ยที่ต่าง ย่านความถี่กัน การใช้งานของวัสดุแต่ละประเภทเนี่ยขึ้นอยู่กับเป้าหมายของการ ที่เราจะกั้นเสียงนะครับออย่างเช่นการกันเสียงของ เสียงถนนอาจจะไม่เหมือนการกันเสียงของ ห้องซ้อมดนตรี หรือว่าการกันเสียงจากคอนโดข้างๆห้องนะครับ การเลือกวัสดุซับเสียงที่ทางร้านเซนดีใช้นะครับ จะคำนึงถึงเรื่องหนึ่งคือเรื่องสุขภาพ แล้วก็เรื่องจุดประสงค์ในการซับเสียงของลูกค้านะครับ อย่างถ้าเป็นไมโครโทนที่เป็นฉนวนใยแก้วที่เป็นสีเหลืองนะครับ ก็จะใช้ใน แอปพลิเคชัน หรือว่าการใช้งานที่ไม่มีการสัมผัสผิวโดยตรง ซึ่งอาจจะเอาไปใช้ในผนังได้ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเป็นตึกหรือว่าบ้านเรือนที่มีความต้องการที่จะคำนึงถึงสุขภาพของคนเป็นหลักเนี่ยอาจจะต้องใช้ไมโครไวท์ซึ่งมีความปลอดภัยต่อสุขภาพของคนมากกว่านะครับ หรือว่าบ้านเรือนที่ต้องการได้ LEED Certification นะครับ ก็ไมโครไวท์ก็จะตอบโจทย์ตรงนี้ได้ ส่วนตัวเราเนี่ยใช้ไมโครโทนแล้วก็ไมโครไวท์เนี่ยใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็มีความรู้สึกว่า เป็นสินค้าที่มีความคงเส้นคงวามาก แล้วยิ่งช่วงหลังเนี่ยมี Microvice ออกมาเนี่ย ไม่มีฟอร์มาลดีไฮด์แล้วก็ไม่มี วี โอ ซี หรือว่าเรื่องของสารระเหิด ที่จะเป็นอันตรายต่อมนุษย์เนี่ย ได้มาตรฐานตรงนี้ ซึ่งมีค่าตรงนี้น้อยมาก ก็ทำให้ตอบโจทย์เรื่อง Green Building เรื่อง Energy Saving เรื่อง Health Prioritization ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งก็เหมาะกับเทรนด์ในยุคนี้ ที่เรื่องของ Sustainability เนี่ย เป็นที่ต้องการในตลาดมากยิ่งขึ้นครับ ตัวอย่างโปรเจกต์ที่เราใช้ Microvice นะครับ ก็คือที่ Space Studio ที่เราอยู่ที่นี่นะครับ ซึ่ง ห้องประชุมเขามีความก้องอยู่ ด้วยความที่ความต้องการของลูกค้าเนี่ยต้องการที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีความปลอดภัยต่อสุขภาพสูง เราก็เลยเลือกเป็น Microvice ซึ่งไม่มีสารฟอร์มาลดีไฮด์แล้วก็ low วี โอ ซี นะครับ ก็มีการใช้ Microvice ร่วมกับ ไม้ เอ็ม ดี เอฟ ที่เป็นวัสดุ ไม้โปร่งเสียง หรือว่า acoustically transparent นะครับ ก็คือที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้นะครับ ก็คือข้างข้างหลังไม้เนี่ยครับจะเป็น ฉนวน Microvice ซึ่งเสียงเนี่ยก็จะวิ่งผ่าน ไม้ที่เป็นช่องที่ที่เห็นเป็นช่องเป็น pattern นะครับ เสียงก็จะวิ่งผ่านเข้าไป แล้วก็เข้าไปเจอฉนวนข้างใน ก็จะซับเสียงไป ช่วยลดเสียงไปได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะทำห้องกันเสียง หรือว่า คนที่กำลังประสบปัญหาเรื่อง เสียงรบกวน หรือว่าเวลาการทำ video conference ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในยุคที่เป็น New Normal แล้วก็เราทำ video conference กันเยอะมาก แล้วก็ลูกค้าจะมีปัญหามากว่าห้องเนี่ย เสียงก้อง แล้วก็บางทีประชุมแล้วก็มีเสียงสะท้อนเข้าไมค์นั่นนู่นนี่ก็จะฟังยากนะครับ เรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับเสียงสามารถ ติดต่อเราได้นะครับ ที่เว็บไซต์ sense d dot com นะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีช่องทางการติดต่อที่เป็น ไลน์ ไลน์ แอด นะครับ ก็คือ at sign sense d dot com นะครับ ถ้าสำหรับใครที่อยากมาสัมผัสห้องที่ทำการซับเสียงแล้วก็สามารถมาที่ Space Studio ที่ K Village นี้ได้นะครับ ก็สามารถมาดูที่นี่ได้นะครับ